เอาล่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าช่องไมเคิลนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนี่เลยนะฮะ นี่ นี่เลยนะนี่ Beyblade Burst กล่องใหม่นะครับ ผมจะได้มา ผมเอาไปก่อน สนามอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ นี่คือสนามนะครับ นี่ นี่คือกล่องมัน แต่ว่า ของข้างในไม่มีแล้วนะครับ นี่ มีแค่นี้ ของข้างในไม่มีเพราะว่าผมแกะออกมาแล้วนะครับ ของข้างในไม่มีอะไรละ โล่งโจ้งเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูกล่องกันก่อน กล่องเป็นแบบนี้ โอเคดูกล่องกันนะ ทีนี้เรามาดูของกันดีกว่า ของอยู่ในนี้ นี่ ของมันอยู่ข้างในนี้หมดเลยนะฮะ นี่ ทั้งเบเบดทั้งตัวอะไรอย่างนี้อยู่นี่หมดเลยนะฮะ ผมบอกมาให้ดู นี่เบเบดทั้งหมดในนี้นะครับ เบเบดทั้งหมดในกล่องนี้นะนี่สี่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะบอกว่ามีอะไรมี วาคิวรี่ อันนี้คือวาคิวรี่นะครับ วาคิวรี่นะครับอ่า God วาคิวรี่ อ่า God วาคิวรี่ อันนี้คือ God วาคิวรี่ อันนี้คือเดรนฟาเนียเดรนฟาฟเนียนะครับ เดรนฟาฟเนีย นะฟาฟเนียอันนี้คือฟาฟเนียเดรนฟาฟเนีย เดรนฟาฟเนียนะฮะ แล้วก็ สปริงกันเลคเวียมนะครับนี่ อันนี้คือสปริงกันเลคเวียม เลคเวียมสปริงกันนั่นเองนะฮะ เลคเวียมสปริงกัน นะครับ นี่คือเรคเวียมสปริงกัน นะครับ อันนี้ข้างล่างจะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้ไว้หมุนได้ กล้องไม่รู้เห็นชัดไหมถ้าขออภัยถ้ากล้องเห็นไม่ชัดนะ แล้วก็ ลองกินูส นี่มีลองกินูสด้วยนะฮะ กล้องอาจจะเห็นไม่ชัดต้องขออภัยเรื่องกล้องเห็นไม่ชัดนะครับ ลองกินูสนี่ นี่คือลองกินูสนะฮะ ติด driver นี่ไว้ฮะ นี่ ลองกินูสนะฮะ เป็นไงลองกินูสนี่ นี่คือไนท์แมร์ลองกินูสฮะ ลองกินูส ลองกินูสภาค god นะฮะภาค god ลองกินูสภาค god ไนท์แมร์ลองกินูสนะฮะอันนี้ โอเค แล้วก็ ผมจะมาแกะอันนี้ให้ดูก่อนแป๊บนึง แกะ driver นี่ ข้างในจะเป็นอย่างนี้ ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ต้องขออภัยนะข้างในจะเป็นอย่างนี้ อันนี้แบบนี้นะฮะ โอเค หมุนซ้ายอันนี้หมุนซ้ายลองกินูสหมุนซ้ายนะครับ อันนี้หมุนซ้ายทุกตัวอยู่แล้วลองกินูสมาหมุนซ้ายทุกตัวอยู่แล้วอันนี้ลองกินูสหมุนซ้าย ฟาฟเนียก็หมุนซ้ายนะฮะ ฟาฟเนียก็หมุนซ้าย สปริงกันก็หมุนซ้ายนะฮะ สปริงกันก็หมุนซ้ายเหมือนกันนะฮะ เป็นหมุนซ้ายสามตัวเลยสปริงกันหมุนซ้าย ฟาฟเนียหมุนซ้ายลองกินูสหมุนซ้าย มีแต่วาลคิรี่เท่านั้นที่หมุนขวานะครับ หมุนขวามีแค่วาลคิรี่อย่างเดียวนั้นนะหมุนซ้ายหมดเลย นะฮะ เอาอันนี้ออกมาให้ดู เหล็กจะเป็นอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ นี่ เหล็กจะเป็นเหล็กอันนี้ โฟกัสใช่ป่ะก็ไม่โฟกัสก็ขอบใครเด้อ เหล็กจะเป็นเหล็กอันนี้ driver จะเป็นอันนี้ นี่ นี่คือ driver มัน เขาไม่โฟกัสต้องขอใครนะจ๊ะ กล้องมันก็ได้แค่นี้แหละนะมันได้แค่นี้จริงๆแล้ว มันไม่ได้มากกว่านี้แล้วกล้องนะ มันได้แค่นี้จริงๆแล้ว นะฮะ ต่อมาเป็นไอ้นี่ อืม นี่คือเหล็กของมันเหล็กของไอ้นี้ เหล็กของนี้จะเป็นอย่างนี้ driver จะเป็นอย่างนี้ driver มัน โอเค สุดท้ายเป็นวาคิลี่ เดี๋ยวมาให้ดู แป๊บหนึ่ง นี่ เหล็กจะเป็นเหล็กนี้ เหล็กแบบนี้ นี่คือเหล็กมัน เหล็กมันจะเป็นอย่างนี้ เหล็กมัน เขาไม่โฟกัสต้องขอบใครเด้อ แล้วก็ driver จะเป็นอย่างนี้ driver มัน เป็นแบบนี้นะครับ โอเค รีวิวดูหมดแล้วนะครับ ก็ มีอยู่ประมาณนี้แล้วเดี๋ยว ของในกล่องก็จะมีอีกมีเออ อันเนี้ย มันจะมีที่ชุดมาให้สองอัน นะฮะ ที่ชุดสองอันมาให้สีดำแดง กับสีแดงดำ นะฮะ ดำแดงกับแดงดำงงไหมกูพูดอะไร แต่ผมจะใช้แค่อันเดียวนะ มันมีมาให้สองอันแต่ผมจะใช้แค่อันเดียวเท่านั้นนะ แล้วก็จะมีที่จับมาให้ มีที่จับมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีเหมือนปัจแจมาให้เนี่ยเนี่ย เหมือนปัจแจมาไขอะไรสักอย่างเนี่ยมาให้ นะฮะนี่ แล้วก็ที่จับอันนี้มาให้หนึ่งอันนะครับ แต่ผมจะไม่ใช้หรอก แล้วมันก็มีสนามกับสติกเกอร์มาให้นี่ นี่คือสนามมัน และนี่คือสติกเกอร์มัน นี่คือสติกเกอร์นี่คือสนาม แล้วก็มีเฟรมมาให้ นี่เฟรมมัน นี่คือเฟรมมันนะฮะมีเฟรมมาให้ มีเฟรมมาให้ติดแต่ผมไม่ติดนะฮะ มันมีมาให้ติดจริงๆแต่ว่าผมไม่ติดนะฮะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูแล้วกัน แต่ไม่รู้ว่าจะเล่นเป็นยังไงนะ มา นี่ เห็นนี่ไหม มันมีมันสามารถหมุนซ้าย ไอชุดซ้ายชุดขวาได้นะครับก็คือเป็นที่ชุดได้ทั้งหมุนซ้ายหมุนขวานะครับชุดซ้ายชุดขวาได้นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะอันนี้ซ้าย อันนี้จะเป็นหมุนซ้าย อันนี้จะเป็นหมุนซ้าย ส่วนอันนี้จะเป็นหมุนขวานะครับ อันนี้หมุนขวา อันนี้หมุนซ้ายนะครับ นี่ อันนี้หมุนซ้าย ให้ดูอีกที อันนี้หมุนซ้ายไปแล้วนะ อันนี้หมุนขวานะครับ นี่ หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ อ่า โอเคนะฮะ เราเน้นเป็นตัวหมุนซ้ายงั้นเราไว้หมุนซ้ายแล้วกัน เดี๋ยวเรามาเล่นเลยดี เล่นไหนก่อนดี เดี๋ยวลองเล่นดู วางไว้ก่อน เอาสองตัวนี้ก่อนละกัน ไม่รู้ว่ามันจะเล่นได้ดีไหมนะ เพิ่งซื้อมาเนี่ย แค่ไหนก็แค่นั้นเด้อ ผมบอกก่อนเด้อ รีวิวได้แค่ไหนแค่นั้นเด้อ อ้าวนานนานนานว่าแล้ว ติดได้ไม่แน่นว่าแล้ว ว่าแล้ว โอ้ย กระจอก เดี๋ยวผมชูสปริงกันก่อนก็ได้ เอาโอ้ย เอาใหม่ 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 สปริงกัน ฟาบเนี่ย อ้าว สปริงกันชนะว่ะ นี่ขนาดไอ้นี่มันลงตรงทีหลังนะเนี่ย สปริงกันชนะครับ เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งเอาใหม่นะ สปริงกัน เอาใหม่ โอ้ยเนาะ เดี๋ยว เอาฟาบเนียก่อนก็ได้ มา ฟาบเนีย สปริงกัน อีกละ สปริงกัน ฟาเกีย เสมอกันอันนี้เสมอกัน นะฮะอันนี้เสมอกัน โอเคงั้นเรามาดูสองตัวหลังบ้างนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูวาคิลี่ก่อน มันไม่เหี้ยขนาดไหน เดี๋ยวผมจะให้ดูวาคิลี่ก่อน เดี๋ยวผมดูลองกินนูตก่อนดีกว่า ถ้างั้น ลองกินนูตลองกินนูต อย่าเพิ่งลูก เพิ่งหลุดนะลูกนะ ลองกินนูตมันหลุดง่ายอ่ะ โอเคลองกินนูตลองกินนูต โอ้ยลองกินนูต อืม กินนูตแต่แม่งหลุดง่ายง่าย ลองกินนูต โอเคดิ ลองกินุส วาคิรี่ เอ้ย ยากว่ะนี้เล่นยาก เล่นยากจริงๆเอาใหม่อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง คราวนี้ชุบวาคิรี่ก่อนวาคิรี่อ้าว หลุดบ้าแล้วหลุดบ้าแล้ว มานะวาคิรี่ หมุนก็ไม่ค่อยเสถียรด้วยโอ้ย วาคิรี่โอ้หลุด ชุดแรงๆแล้วหลุดว่ะ เล่นไม่ได้เลยอ่ะโอ้ ตัวล็อกมันตัวล็อกมันกระจอกอ่ะ เนี่ยตัวล็อกตรงเนี้ยมันกระจอก มันหลุดอย่างเดียวเลยอ่ะ รีวิวจะไม่ค่อยนั้นเลย คลิปมันเลยดูกระจอกเลย เอาใหม่ วาคิรี่ ลองกินุสหลุด บ้าแล้ว หลุดทุกอัน เล่นยากมากทุกคน ขออภัยที่มันดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรนะ มันเล่นยากมาก ผมว่าเอาคู่ใหม่เหอะไอ้คู่นี้เล่นยากว่ะ เดี๋ยวจะให้ดูไอ้คู่นี้อีกรอบนึง อีกรอบนึงแล้วก็จะปิดคลิปแล้วนะทุกคน อีกรอบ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  ของราคาถูกมันก็อย่างนี้แหละทุกคนเด้ กล้องสั่น เอาซะกล้องสั่นเลย โอ้ยคลิปนี้มันอะไรไม่รู้ สปริงกันชนะอีกแล้ว อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย อะไรวะ โอ้ย หลุด โอ้ย โอ้ย เล่นยากว่ะ โอเค รอบสุดท้ายละ จริงๆละ ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วนะ นี่ เออ ต้องอย่างนี้สิ อ้าวคราวนี้ฟาสเนียชนะ โอเคพอละ ผมขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ สำหรับสี่ตัวนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเล่นใช้ได้อยู่นะครับ ถือว่าเล่นใช้ได้อยู่ แต่ว่าก็คุณภาพตามราคานะครับ เออ คุณภาพมันตามราคานะครับ ทั้งกล่องนี่สองร้อยเก้าสิบเก้านะ ทั้งกล่องเลย ทั้งไอ้ที่จับทั้งอะไรนี่ มาเป็นกล่องนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้า ก็ตามราคานั่นแหละนะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ และอยากจะมีคลิปอะไรอีกอยากให้ในเกมอะไรอีกอยากให้ทำคลิปรีวิวอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าอยากจะหาช่องผมพิมพ์ว่าพี่ไมเคิลเกมภาษาไทยใน YouTube นะครับ ย้ำนะครับ พี่ไมเคิลเกมภาษาไทยใน YouTube นะครับ โอเคนะครับส่วนนี้ก็ bye bye ครับ เย่ขอโทษที่ไม่ค่อยเห็นอะไรเด้อ